เรื่องของจระเข้หลุดที่เป็นข่าวครึกโครมในโซเชียลมีเดียที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ล่าสุดเนี่ยมีการนำไก่มาวางล่อเหยื่อจระเข้อีกครั้งนะครับคาดว่าจระเข้ไม่ได้กินเหยื่อหรืออาหารเป็นเวลาห้าวันแล้วเนี่ยจะทำให้ชาวบ้านริมน้ำเนี่ยยังไม่กล้าใช้ชีวิตตามปกติละครับ สืบเนื่องนะครับจากกรณีที่จระเข้มีความยาวกว่าสองเมตร
ค่ะ
หลุดลงไปในแม่น้ำปิงที่วัดหูกวางอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ตั้งแต่วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาของคณะการแสดงรถเร่ช้างน้อยแสนรู้โชว์ปันสุขของนายบุญช่วยกลิ่นอภัย ข้อมูลล่าสุดเมื่อวานนะครับช่วงเย็นๆที่ผ่านมาภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเลยว่าคือเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยหลวงปู่พิมพานำชิ้นส่วนไก่สดมาร้อยเป็นเชือกหวังว่าจะเป็นเหยื่อล่อจระเข้ออกมาอีกครั้งหนึ่งหลังประเมินเวลาการให้อาหารจากเจ้าของแล้วใช้เวลาไปแล้วกว่าห้าวันคาดว่าจระเข้ตัวดังกล่าวจะหิวอาหารในไม่ช้านี้ จากการเปิดเผยของนายณรงค์ฤทธิ์แซ่เล้าเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้ข้อมูลนะครับว่าทางคณะแสดงได้ให้อาหารจระเข้ครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมาครบห้าวันแล้ว
ค่ะ
คิดว่าจระเข้คงจะอ่อนแรงและหิวเต็มที่เนื่องจากตื่นกลัวตอนนี้ก็คงต้องซ่อนตัวจากทีมเจ้าหน้าที่แหละครับ
โดยเบื้องต้นนะคะได้มีการทำกับดักค่ะ โดยใช้บ่วงแล้วก็นำไก่ไปวางนะคะ เพื่อที่จะล่อให้จระเข้เนี่ยออกมาจากโพรงใต้ดิน มากินไก่สดค่ะ ซึ่งหากเมื่อจระเข้มากินแล้วนะคะ กับดักเนี่ยก็จะรัดตัวจระเข้ก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสนะคะ ในการที่จะจับจระเข้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ และจากการเฝ้าระวังในพื้นที่ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทีมล่าจระเข้เนี่ยเขายังมั่นใจนะ ว่าจระเข้ตัวดังกล่าวเนี่ยยังอยู่ในโพรงดินริมตลิ่งค่ะ บริเวณหน้าวัดหูกวางอย่างแน่นอน ซึ่งหากจระเข้ไม่ออกมากินเหยื่อที่เขาเตรียมไว้นะคะ ก็จะต้องปรึกษากับทีมงาน แล้วก็เจ้าหน้าที่ของกรมประมง ต่อว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อค่ะ ในขณะที่นางรัตนาอาจหารนะคะ ชาวบ้านที่เข้ามาติดตามการจับจระเข้ที่บริเวณริมแม่น้ำปลิง ได้เปิดเผยนะคะว่าขณะนี้เองเนี่ยชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงหวาดกลัวแล้วก็หวาดระแวงค่ะ เนื่องจากเป็นพื้นที่ทำมาหากินของชาวประมง พื้นถิ่นด้วยนะคะ แล้วก็จะต้องมีการข้ามน้ำบริเวณดังกล่าว เพื่อไปทำการเกษตรนะคะ บนเกาะ ซึ่งเบื้องต้นขณะนี้นะคะ ยังไม่มีใครกล้าที่จะข้ามไปที่สวนผัก แล้วก็ลงไปที่บริเวณตลิ่งที่คาดว่าจระเข้จะอยู่เลยค่ะ